ดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้นะคะน้องถุงเงินนะคะ จะมีวิธีการทำสวนจิ๋วได้มาจากหลังบ้านนะคะ ต่อไปนะคะเราจะมาดูนะคะว่ามีอะไรบ้าง หนึ่งนะคะมอสจากหลังบ้านค่ะ แล้วก็ต้นหญ้านะคะ แล้วก็ดอกหญ้านะคะ แล้วก็จะมีกระถางดินเผานะคะ แล้วก็มีดิน แล้วก็มีทรายขาวค่ะ หรือทรายตู้ปลานะคะ แล้วก็มีตัวนี้ที่คอยจับแล้วก็หนีบนะคะ คอยตักนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมา มาดูนะคะลูก เราก็จะมาเทดินนะคะ ใส่เข้าไปนะคะ ใส่ไปให้เต็มใช่ไหม ใส่ไปให้เต็มนะคะ ต่อไปทำไงคะ ต่อไปนะคะ เราก็ทำให้ดินเนี่ยนะคะ เต็มนะคะ เต็มใช่ไหมคะ งั้น เต็ม ค่ะทำให้เต็มนะคะทำให้เต็มเลยค่ะ ดินนะคะ ใส่ให้เต็มนะคะ แล้วเสร็จนะคะ เราก็ทำให้มันสวยๆนะคะหนึ่งเราจะทำโซนไหนดี เอาทำโซนที่เป็นทรายเม็ดทรายก่อนนะคะเราก็เทลงไปหน่อยนะคะ เพื่อจัดสวนให้ดูสวยๆใช่ไหมคะถุงงาน เห็นนะคะ มาให้เต็มเลยก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ ต่อไปนะคะ เราก็เอาตัวนี้นะคะ เอามอสก็ได้ค่ะ นะคะจัดวางให้สวยนะคะเนี่ยค่ะ มันจะเป็นสวนเล็กๆ ในกระถางจิ๋วนะคะ ซึ่งกระถางจิ๋วเนี่ยหาซื้อไม่ยากหรอกค่ะ ใบไม่เท่าไหร่เอง นะคะ อ้าวถุงซับมาด้วยเหรอคะมาดูสวนหลังบ้านเหรอคะนี่นะคะ เห็นไหมคะก็เริ่มจะสวยแล้ว ถุงซับสนใจตัวไหนล่ะคะ นี่นะคะ เราพยายามทำให้มันสวยเหมือนสวนจริงๆอะค่ะ มอสหลังบ้านเนี่ยหาง่ายๆนะคะ ตอนช่วงหน้าฝนเนี่ยมันจะขึ้นดีมากเลยค่ะ เห็นไหมแตกขึ้นยัง ท้าเหรอ ลุงซับคะเอาต้นหญ้าตัวนี้นะคะโอเคเอาต้นหญ้าหนูอย่าเพิ่งเล่นค่ะลูกกำลังทำถ่ายวิดีโอนะคะ เดี๋ยวเราต้องให้ท่านผู้ชมเห็นนะคะ ความสามารถของเรานะคะ ว่าเราอยู่นิ่งๆกันนะคะ ลุงซับอย่าเพิ่งเล่นนะคะลูก ถุงทรัพย์มาช่วยแม่เหรอคะถุงเงินดูซิพี่ถุงทรัพย์มาทำไม เห็นไหมจะเริ่มสวยแล้วนะคะ ถุงทรัพย์ขามันจะดื้อนะคะลูก แล้วก็เป่าอย่างนี้นะคะมันก็จะทำให้เราดูว่ามีธรรมชาติที่สวยงามนะคะเห็นไหมคะวันนี้ กระถางจิ๋วค่ะเดี๋ยวรอบหน้านะคะจะทำสวนแบบแปลกๆอย่างเงี้ยนะคะในกระถาง
จัดสวนให้แมวดู
ดินเผานะคะสวยไหมคะท่านผู้ชมขอกดติดตามด้วยนะคะแล้วก็
มอส ขึ้นธรรมชาติ
กด Subscribe ถ้ามีคลิปดีๆจะนำมาฝากนะคะขอบคุณค่ะ